เฒ่า เจ้าเฮ็ดหยัง ฮะ
เจ้าคิดว่าข่อยเฮ็ดหยัง กินข้าวอยู่มั้ง
เล่นโทรศัพท์
เออ เห็นอยู่ก็ถามเว้ย
เออ เจ้าเล่นโทรศัพท์อะ เจ้าได้ยินข่าวนั่นบ่
ข่าวหยัง
กำลังดังเลยเด้ตอนนี้
ข่าวหยัง
เบิ่งจักเทื่อบ่ มันจะเบิ่งแต่คลิปไร้สาระนั่นเจ้า ฮะ
อิหยัง ข่าวหยัง ก็ถามว่าข่าวหยัง บ่ได้เบิ่งดอกข่าวน่ะ
ข่าวเขาว่าปีนี้หนักเด้
ก้อนหินติหนักอะ
อี
หยัง
หมายถึงการใช้ชีวิตมันหนักปีเนี่ย
มันเป็นหยังหนัก มันได้แบกกระสอบข้าวติเฒ่า
ฟังก่อนเนี่ย เขาบอกว่าถ้าผู้ใดมีเงินในธนาคารน่ะ ให้เบิกมาไว้กับโต มันสิเกิดเรื่องเด้ปีนี้
อีหลีติเฒ่า
เออ เจ้าบ่เคยได้ยินติ ออกจะดังจะตาย เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอะ
อีหลีติเฒ่า
เออ
โอ้ ต้องไปเบิกมาไว้ติเฒ่า
แม่น ต้องมาไว้อยู่กับโต แล้วมันจังสิอยู่รอดปลอดภัย เขาว่าน่ะ เจ้าบ่ได้ฟังข่าวเลยหรือ
บ่แล้ว
นั่นแหละ
โอ้ แบบนี้ต้องไปเบิก แบบนี้ต้องไปเบิก
เบิกแล้ว
เออ 99 สตางค์นี่ล่ะเฒ่า ปะ
ฮะ
99 สตางค์
เหลืออยู่ในนั้นน่ะ
เออ
โอ้ เป็นตาหน่ายแท้
ต้องไปถอนออกมาดิเฒ่า ปะ
เดี๋ยว ใจเย็น อย่าฟ้าวไปถอนนะ 99 สตางค์เอาไว้นั่นก่อน
บ้าติ
เดี๋ยวเอาไว้นั่น ไป เออ เอาไว้นั่นก่อน ตอนนี้เอามาจัก 20 บาทก่อน ข้อยสิไปแก้
โอ้ย 20 บาทจังใดก็ยังว่ามี 99 สตางค์ เบิดเนี่ย เบิดโต เบิดธนาคารมีเท่านั้น 99 สตางค์ยังว่า ไป ถอนเถอะ
เฮ้ย
ฮะ พออีหยังเฒ่า มันบ่ทันการดิเฒ่า ไปเถอะ
หาเงินมาเบิดปีเบิดชาติ มีอยู่ส่ำนั้นน่ะ
เอ้า หากินหาใช้เนาะเฒ่า เจ้าบ่ได้ยินว่าหาเช้ากินค่ำ
สรุป
หายามมื้อเช้า บ่มีเงิน ใช้ยามมื้อแลง
บ่มีเงินเลย
บ่ 99 สตางค์น่ะเนาะ ข้อยติดบัญชีไว้ พอบ่ให้เขาปิดบัญชีข้อยนั่น ไป ไปถอน
โอ้ย ผู้ใดเขาจะให้เจ้าถอน 99 สตางค์ เอามา 20 บาทก่อน
บ่มี โอ้ย มันก็บ่เว้าบ่รู้เรื่องเนาะ
อีกหลายเด้อเว้ย
ห่วย ยังว่าบ่มี บ่มี ยังว่ามี 99 สตางค์ ยัง 20 20 อยู่ ห่วย